สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto Rider Hub วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งกับ สองพันยี่สิบหก Yamaha XT ห้าร้อย รถมอเตอร์ไซค์สายคลาสสิกออฟโรดที่หลายคนรอคอย และถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดของ Yamaha Yamaha XT ห้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่ดีไซน์ทรงคลาสสิกที่ดูแข็งแกร่ง ดิบเท่แต่ก็ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปอย่างลงตัว ตัวรถให้ความรู้สึกของมอเตอร์ไซค์ยุค เจ็ดสิบ เอส แต่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับการใช้งานในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองการเดินทางไกลหรือการลุยเส้นทางฝุ่นและออฟโรด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก XT ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มาในรูปทรงเรียบง่ายถังน้ำมันทรงคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้แสงสว่างชัดเจนแต่ยังคงรูปลักษณ์เรโทรเฟรมรถออกแบบให้ดูแข็งแรงทนทานพร้อมสำหรับการใช้งานหนักเบาะนั่งทรงยาวนั่งสบายทั้งคนขับและผู้ซ้อนล้อซี่ลวดขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สายลุยได้เป็นอย่างดี ในด้านเครื่องยนต์ Yamaha XT ห้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดี่ยวขนาด ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดดีเยี่ยม เครื่องยนต์ให้พลังแบบนุ่มนวลแต่หนักแน่น เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางวิบาก การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีมาก ขี่สนุกตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบกลาง เสียงเครื่องยนต์ให้ feel คลาสสิกที่แฟนๆ เอ็กซ์ ที ต้องหลงรัก ระบบเกียร์ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลขึ้น ช่วยให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเส้นทางไกล อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ถือว่าทำได้ดีตามสไตล์รถสูบเดี่ยว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานคุ้มค่าและประหยัด ช่วงล่างของ XT ห้าร้อย รุ่นใหม่ได้รับการพัฒนาให้รองรับการขับขี่ที่หลากหลายมากขึ้น โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังที่เซ็ตมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะช่วยซับแรงกระแทกได้ดีไม่ว่าจะเจอหลุมบ่อหรือทางขรุขระก็ยังคงควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ระบบเบรกให้ความปลอดภัยมากขึ้นด้วยดิสเบรกหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรก โดยเฉพาะบนถนนลื่นหรือทางฝุ่นทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงในการลื่นไถล ในด้านเทคโนโลยีแม้จะเป็นรถแนวคลาสสิกแต่ Yamaha ก็ใส่ฟังก์ชันที่จำเป็นมาให้ครบหน้าปัดเป็นแบบผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล แสดงข้อมูลสำคัญอย่างความเร็วรอบเครื่องระยะทางและระดับน้ำมันใช้งานง่ายมองเห็นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน Yamaha XT ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก เหมาะมากสำหรับคนที่ชื่นชอบรถสไตล์คลาสสิก สายลุยและต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนใครเป็นรถที่สามารถพาเราออกเดินทางได้ทุกเส้นทาง ตั้งแต่ถนนในเมืองไปจนถึงเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Yamaha XT ห้าร้อย คือการกลับมาของตำนานที่ยังคงจิตวิญญาณเดิมไว้ครบถ้วน แต่เพิ่มเติมความทันสมัยความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ขี่สนุก ดูเท่มีประวัติศาสตร์และใช้งานได้จริงรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Moto Rider Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ